ครับ กับสวัสดีช่วงเที่ยงเที่ยงของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับสวัสดี แฟนทาง Facebook ของง่วงมุนิเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับนี่ครับจะกำลังนำเสื้อมาจะส่ง F C ของเฮาครับเนื่องด้วยที่ผมนำเรียนไปว่าถ้าเบอร์โทรบ่ครบถ้วน การส่งทางแฟกซ์เอกมันก็สิยากครับพี่น้องครับผมก็เลยมาส่งทางไปรษณีย์นี่ครับซื้อผู้โชคดีกับที่ผมเขียนมานี่แหละครับพี่น้องครับ ครับ สามตัวครับพี่เสียเสียมามาเนี่ยมานะลูก เดี๋ยวรอรับเลยได้ครับ F C ครับนี่ครับผู้อำนวยการช่อง YouTube กำลังนำส่งอยู่นี่ครับ สามตัวฝากฝากด้วยหน่อยครับ ครับซื้อที่อยู่ตามนี่ครับ ครับมีของคุณชมพูนุชบ่มีเบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรบ่เป็นหยังหรอกแต่ไปรษณีย์มันรับอยู่ นี่ครับ เอาค่าใช้จ่ายไปนำครับเดี๋ยวทั้งห้องเอาค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยครับ ซื้อตามนั้นแหละครับ ฝากสดๆครับพี่น้องครับ
ใส่รองเท้ามาไหมคะ
บ่มีคอนเทนต์คันว่า รอบหน้าเอาไหมครับเดี๋ยวสิจัดกิจกรรมดีๆครับพี่น้องครับ ลูกสาว ลูกสาวกับผู้อำนวยการผมนี่แหละครับ ผู้กองผมครับควบผู้ควบคุมมานะ ถ้าว่าภาษาชาวบ้านว่าผู้กำกับ ครับน้ำน้ำน้ำเสือจะส่ง F C ครับพี่น้องครับ สามท่านกับสามตัวครับนี่ครับ
มาลูกมา เออเออมามากับแม่มา
ครับเห็นไหมครับ
เออ เออเออเดี๋ยวค่อยเอาค่ะ
ไปไปส่งเสื้อก่อนลูกไป นั่นแหละครับ มาส่งเสื้อครับ ร่างไปอยู่ ครับรอรับเลยครับ F C ทุกท่านครับ ฝากติดตามทั้งช่อง YouTube Uc พาโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งของเฮาน้ำเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเข้าไปติดตามทั้งนี่ได้ครับพี่น้องครับ ท่านใดอยากมีงัวเลี้ยงจะ ลองเข้าไปกดติดตามเมืองครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับฝากเขาเมืองคลิปน้ำครับพี่น้องครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้คนทำงานคนทำคลิปครับพี่น้องครับ เนี่ยผมก็บอกกล้า เข้าไปถ่ายข้างในครับพี่น้องครับพอบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นเนาะครับพี่น้องครับก็ถ่ายอยู่ข้างนอกนี่ครับก็สมมูสมควรแล้วครับพี่น้องครับรอรับเสื้อได้ครับ F C ที่ผู้โชคดีสามท่านครับพี่น้องครับทั้งอุดรสระบุรีแล้วก็ยโสธรของเราครับครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ